ไปครับมื้อนี้ก็ได้เวลาไปเก็บยางกันเนาะครับเนาะ ก็พาเด็กๆนั่งรถไถไปครับ พอมาถึงทางลงไฮ่เราก็คอยลงครับ มันเป็นเนินครับ คอยไปเรื่อยๆเอาเด็กมาปล่อยปลาครับวันนี้ มาฮอดเราก็เริ่มเก็บเลยครับ ชักช้าบ่ได้ครับ เริ่มเก็บตั้งแต่ตอนบ่ายครับ มันจะค่ำก่อน ก้อนใหญ่ก้อนน้อยผสมกันไปแล้วครับ โอ้ปูนี่แกะยากครับ ขอบอกจนกล้ามขึ้นครับ เหยียบไปพร้อมครับ ดึงบ่ออก อืมเดี๋ยวทางเราก็ไปเทครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ แดดก็ฮ้อนๆครับมื้อนี้ มามาครับ รอบนี้ก็เก็บไปมีแต่ก้อนใหญ่ๆครับ เก็บสี่ห้าหกต้นนี่ก็เต็มถังพอดีนะครับเนาะ รอบนี้ก้อนใหญ่ครับแถวนี้ ออกดี ไปเรื่อยครับ มาเทครับ มาส่วนที่สองนะครับเนาะ ได้เครื่องรถแล้วครับ ไปครับ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บแล้วเราค่อยสิไปยัดกระสอบที่หลังเนาะครับเนาะ เก็บไปก่อน เดี๋ยวมันจะมืด ก้อนยางก็มีแต่ก้อนใหญ่ๆสวยๆครับ โอ้ ส่วนนี้ก็ก้อนใหญ่คือกันครับ เก็บแล้วๆเขาก็มาส่งร้านนะครับ มืดพอดีครับ ราคาก็ประมาณจะยี่สิบห้าบาทครับเพิ่นว่า ครับ พรุ่งนี้ครับรับตังค์ครับ แก้ว